น้องคะน้องคะพอดีมือถือพี่แบตหมดอะค่ะขอยืมโทรศัพท์หน่อยได้ไหมคะ
พอดีหนูรีบอะค่ะมีธุระ
งั้นไม่เป็นไรค่ะ ป้าคะโทรศัพท์หนูแบตหมดอะค่ะหนูขอยืมโทรศัพท์โทรหน่อยได้ไหมคะ
จะดีเหรอจ๊ะ
แต่โทรศัพท์หนูแบตหมดจริงๆนะคะเนี่ย งั้นถ้าป้าไม่เชื่อเดี๋ยวหนูเอามือถือไว้ที่ป้าก่อนก็ได้นะคะหนูไม่ขโมยมือถือป้าหรอกนะคะ ขอร้องนะป้าช่วยหนูหน่อยนะ นะคะ
อืม ก็ได้
ขอบคุณมากเลยนะคะเดี๋ยวหนูรีบเอามาคืนเลยค่ะ ทำไมไม่มีคนรับสายเลยวะเนี่ย เออเออโทรศัพท์กูแบตหมดกูอยู่ตรงเนี้ยมึงรีบมารับกูเลยนะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ เรื่องเล็กน้อย
เดี๋ยวก่อนค่ะป้า เบอร์โทรป้าเบอร์อะไรคะ
อ๋อ เบอร์ป้าเหรอ สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหก นี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ เบอร์เนี่ยก็เป็นเบอร์ของป้า ทำไมไปดังเครื่องหนูอ่ะ
ป้าคะเนี่ยคือการโอนสายค่ะพวกสิบแปดมงกุฎอะใช้วิธีโอนสายเพื่อที่จะหลอกโอนธุรกรรมการเงินเพื่อที่จะหลอกเอาเงินของป้านี่เป็นวิธีใหม่ของพวกหลอกลวงเงินนะคะ ทำเป็นสร้างสถานการณ์ใช้ความใจดีของคนเพื่อเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวทำการโอนสายเพื่อเปลี่ยนถ่ายข้อมูลรวมถึงธุรกรรมการเงินของเราด้วยค่ะ ป้าคะต่อไปป้าต้องระวังตัวให้มากกว่านี้นะคะ
ขอบคุณมากนะคะหนู แต่เธอเตรียมตัวไปกินข้าวที่ฮ่องกงได้เลย
หนูขอโทษค่ะป้าหนูไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะคะหนูหนูผิดไปแล้วค่ะ
มันสายไปแล้วล่ะค่ะ